เสร็จพร้อมทานแล้วนะคะ วุ้นน้ำตาลทรายแดงใส่นมสด หวานเย็นทำง่าย แซะออกมา ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวุ้นน้ำตาลทรายแดง ใส่นมสด ทำง่ายๆ เมนูขนมหวานของว่างทานเล่น ทานอร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายวัตถุดิบน้อยอย่าง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมวุ้น 1 ช้อนโต๊ะเป็นผงวุ้นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำสะอาดก่อน เพื่อให้วุ้นและน้ำเนี่ยเขาอมน้ำแล้วก็กลายเป็น วุ้นที่พองตัวแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆใช้งานง่ายเลย ใส่ลงไปในหม้อที่เราจะต้มเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าน้ำสะอาด 300 มิลลิลิตร ใส่ลงไปในหม้อเลย แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ คนทุกอย่างจนละลายแล้วเสร็จแล้วนำมาตั้งไฟให้น้ำวุ้นเดือดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการความหวานเพิ่มจะใส่น้ำตาลทรายเพิ่มได้นะคะ เจ๊ปานชอบกลิ่นน้ำตาลทรายแดงความหวานพอประมาณแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ร้อนแบบนี้แล้วปิดไฟเป็นใช้ได้แล้วนะคะ เราจะเทลงไปในแม่พิมพ์ เป็นถาดเป็นอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆที่เป็นพื้นแบนราบแบบนี้ เทใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราจะรอให้เขาเย็นเซตตัวก่อนนะคะ ตอนนี้วุ้นของเราก็แข็งเซตตัวแล้วนะคะ เราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นเต๋าเลยค่ะเพื่อนๆ ขนาดตามความพอใจเลยนะคะ แล้วเราก็เอาไม้พายนะคะ แซะออกมา ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้เนื้อวุ้นน้ำตาลทรายแดงที่นุ่มๆหนึบๆ หวานหอมอร่อยมากเลยค่ะ เราก็บรรจุใส่ถ้วย เอาไว้เก็บกินแบบมีฝาปิด ต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ เวลาจะทานนะคะ เราก็เทใส่นมสดลงไปเลย โอ้โห น่ากินมาก ปิดฝา เก็บเข้าตู้เย็น ทานได้นานๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นของว่างทานเล่น ของหวานเย็นที่ทำง่ายแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จพร้อมทานแล้วนะคะ วุ้นน้ำตาลทรายแดงใส่นมสด หวานเย็นทำง่าย ของว่างทานเล่นที่อร่อยมากๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ น่ากินมาก หอมอร่อยสดชื่นมากๆ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวเอาวุ้นน้ำตาลทรายแดงใส่นมสดเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ